สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศช่วงหน้าแล้งครับ วันนี้ ช่วงนี้บ่ค่อยมีฝนครับ พอสภาพอากาศเอาครับ วัวน้อยก็แข็งแรงดีครับ หลังจากได้ กินนมแม่ ได้ตอนนี้ได้ประมาณ เจ็ดแปดวัน กินหญ้านะครับ กินหญ้ากินแห้งๆนะ เออ ดีเหมือนกัน เป็นลูกของไอ้ดำนะครับ ผู้ดำเนี่ย เป็นเจ้าสายกลมครับ เจ้าสายกลม ลูกออกมาดีครับ หน้าตาดีได้ละ หุ่นห่างก็พอใจได้ เพราะแม่มันตัวน้อยเนาะ สะดือก็บ่มีปัญหาครับ แห้งไปคนเดียวเลย ตอนแรกๆเหมือนจะมีปัญหาเรื่องขานะ ขาหน้าขาหลัง ข้อมันบ่ค่อย ยื่นไปทางหน้าครับ ข้อมันเหมือนจะงอเนาะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ นมเหลือง นมมันแรกนี่สำคัญที่สุดครับ ต้องให้กินครับ ถึงเขาจะพอว่ามันสภาพ เหมือนจะบ่ปกติก็แล้วแต่ก็ต้องให้มันกิน บังคับให้มันกินให้ได้ ตอนนี้เกิดมาประมาณครึ่งชั่วโมงมัน มันเหมือนจะอยากกินนมก็จับป้อนเลย มันอาจจะกินยากน้อยครับ กำแรกลิ้นมันบ่ซากเตี่ย ตอนนี้บ่มีปัญหาแล้วกินนมคนเดียว แม่ก็เลี้ยงลูกดีครับ ถึงราคามันจะถูก แต่ว่าเราก็พยายาม ให้ต้นทุนมันต่ำที่สุดครับ เราก็เลี้ยงธรรมดาไป ออกมาเป็นตัวปู้ครับ สักอาทิตย์หนึ่งน่าจะมีฝนเข้ามาพองครับ ปล่อยมันเล็มไป ควายก็อยู่ของมันไปครับมัน จะมีปัญหาเรื่องผึ้งครับ โกนผึ้งมันหนัก น่าจะหนักเนาะ กิ่งตกดอยครับเนาะ นี่เป็นโกนแบบ ชาบขี้ควายนะ ตำหาลุงวัดครับ ตำหาลุงวัดเกิดเหมือนนะ เข้าไปค้นหาในช่อง YouTube ได้ ตอนนี้เอาโกนใหม่มาให้ครับ พอมันจะอยู่ก็ โกนเก่านี่ก็ เข้าประมาณสามเดือนเนาะ เพิ่งสามเดือนครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หลวงครับ นางพญายังอยู่ดีอยู่ ยังมาตายเด้อ ตะกี้หันกันอยู่ครับ ตอนนี้ก็เคลียร์ เคลียร์ไล่ไล่ให้มันขึ้นมาอยู่กับ โกนใหม่ ตอนนี้มันกำลังบอกลูกบอกหลานมันมาอยู่ มันไม่ได้สำรวจนะ มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับ มันจะตั้งไว้นี่แหละ แต่เสียอย่างเดียวมันร้อนครับ ช่วงนี้ เพิ่งเข้าประมาณสามเดือนครับ สร้างหลอดนางพญามานะ แต่เหมือนว่า มันโดนทำลายครับ ผมปะอยู่สองหางนะ หางของ นางพญาครับ แต่เหมือนมันโดนทำลายไป แหมหางน่าจะติดไปกับ เอ่อ หางตัวอ่อนที่ผมตัดไป นี่ลักษณะนี้คือหลอดรวงนางพญาครับ ผมก็ฟังเข้ามาเหมือนกัน แต่ถ้ามันออกตามธรรมชาติอะมันจะครบตั้งนี่นะ มันจะบ่ครบตั้งข้างครับ อันนี้สังเกตพอเด้อ อันนี้ก็รอให้มันกินน้ำวงน้ำหวานเนี่ยกัน บางตัวมันออกมากินน้ำหวานพลิกคืนครับ นี่ก็เดี๋ยวจะ ต้องล่างครับ อันน้ำหวานมันติดเนาะ มันจะเป็นตัวล่อ พวกผีเสื้อกลางคืนครับ นี่โกนไปอยู่ วันกับคืน กิ่งจากบนบนมาครับ กระเบื้องแตกหมดละ ผึ้งบางส่วนก็อยู่บนบนนะ ตอมกลเก่า โมงเก่า นางพญาก็ยังสีสัน บ่ค่อยแก่แต่ได้เตอ น่าจะสักประมาณหนึ่งปี ปล่อยมันเกาะอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวก็จะไล่ไล่ไล่หมูต้องลุ่มครับขึ้นมา มันมารวมเกาะกันอยู่นี่ แล้วก็จะล่างโกนเก่าครับ โกนเก่ามันเป็นน้ำผึ้งหมดละ <coughs> ยังมีหลายโกนครับที่ต้องเก็บครับ มันเหมือน รวงมันขาดครับ รวงรังมันขาด เดี๋ยวจะให้พอครับ รวงรังมันขาด มันเป็นจะได้ ผมก็พอเข้ามาเหมือนกัน ถ้าสังเกตว่าแม่มันก็อยู่ข้างหลังเนี่ย ก็สันนิษฐานไว้เลยว่ารวงรังขาดแน่นอนครับเนี่ย เพราะหยังนี่เพราะน้ำหวานมันหยดย้อยนี่เนาะ เดี๋ยวก็ต้องเข้ามือครับ นางพญาอยู่ไหนไปอยู่ไหนแล้วมาหู้แล้วเดี๋ยวนี้ ดู มันบ่สวกนะเพิ่ง คนนี้ก็ว่าจะตั้งใจจะเก็บไว้เป็น หางแม่พันธุ์เหมือนกัน กิ่งห้อนยิงยศครับ เหลือลายโกนอยู่เนี่ย อ๋อมีเพิ่งไปสำรวจก่อนนั่นบนปุ่นนะ เราต้องพอครับ เหมือนจะมีเพิ่งมาสำรวจรังนะ นี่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  มีเพิ่งเข้ามาสำรวจรังครับ แสดงว่าจะมีคนใดคนหนึ่งเข้ามาอยู่ละนั่น มาอยู่แล้วนี่ นี่ อ๋อนี่เข้ามาอยู่ละ อ๋อมีเพิ่งบินเข้าบินออกละ แสดงว่าเข้ามาอยู่แล้วครับ นี่เข้ามาอยู่ประมาณเจ็ดวันที่แล้ว นับถอยหลังมาเจ็ดวันที่แล้วยังไม่มีแต่นะ ยังไม่มีเพิ่งเข้ามาอยู่แต่ โอเคครับสถานะหมูนี่ก็ ติดจองแล้วครับ ติดจองบ้านนะ มีเพิ่งเข้ามาอยู่หมดละ นี่ก็นั่งจะห้างใหญ่เหมือนกันแต่ว่าตรงในมันเป็นไม้เนาะ เพิ่งสามารถจะโยงซ้ายโยงขวาได้ ก็จะบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องหางโยดสักตัวครับ นี่น้ำผึ้งนั่นเนี่ยเป็นขวดแล้วเนี่ยยดลงมาเนี่ย ที่แรกว่าจะให้มันเก็บดอกลำไยเสี่ยงๆก่อนนี่ โกนนี่ยังไม่มีเข้าเด้อ โกนนี่มดดำครับเนาะ สังเกตว่าเพิ่งจะไปปกป้องน้ำหวานตัวเก่าหมดละ ดอก ปัญหานักเลยมดดำเนี่ย คนเฒ่ามาได้มาพอ ครบเจ็บต่างหาก นี่โดนมดดังมดดำกวน นี่น่าจะมีนางพญาเกิดใหม่ครับเพราะเพิ่งมาคบกัน ดูมดดำทั้งนั้น ไหวแล้วจะยี่นะ ยากระใส่มันบ่กลัว ดู หัวข้างมันปึ๊กดิ มันมีหญ้ามาจี้หางนี่ เอาเอาเกิดการแย่งชิงกันแล้วกันนี่ โอ้โอ้โอ้ เอาละครับตอนนี้บ่ฮู้ว่านางพญาไปไหนละ หนีแล้วก็นี่ น่าจะหนีแล้วครับนางพญา ดูลูกมันบินละ นะ สังเกตพอครับถ้าผึ้งงานบินนี่แสดงว่านางพญาบินละ นางพญาบอกเข้าครับ ปล่อยมันครับ มันไปเลือกที่อยู่คนเดียวผมไม่ได้จำกัดว่าจะต้องขังนางพญานะ ปล่อยมัน มันบินละ ก็แสดงว่านางพญาบินละ เดี๋ยวพอครับว่ามันจะไปอยู่ไหน เขาก็มีหน้าที่แค่ ทำ โกนทำหางให้มันอยู่ครับนี่มันบินละ นี่ครับ